รำลึกวันแห่งความดีชาวอุบลราชธานีครั้งที่ สิบห้า ค่ะ
Today, we join people in many places around the world who are performing their own acts of remembrance in their own countries on this date, the eleventh day of the eleventh month at eleven A M local time.
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราแล้วก็ประชาชนทั่วโลกค่ะจะได้ประกอบพิธีรำลึกถึงความดีพร้อมเพรียงกันนะคะในวันนี้ก็คือวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด แล้วก็เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ
Here in Ubon, we also extend our thanks to the people of Ubon Ratchathani for the help given to Allied prisoners of war during the Second World War.
ค่ะที่อุบลราชธานีแห่งนี้นะคะพวกเราขอแสดงความขอบคุณนะคะต่อชาวอุบลราชธานีค่ะที่ได้ช่วยเหลือเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรนะคะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
Uh, some wreaths will now be laid. The first will be laid on behalf of the Farang community of Ubon, and it will be laid by Mister Julian Strathern.
ค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการวางพวงมาลานะคะโดยผู้แทนชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะค่ะท่านแรกนะคะก็จะเป็น มิสเตอร์ จูเลียน สตาร์เทนนะคะเป็นตัวแทนชาวต่างชาตินะคะที่อาศัยอยู่อุบลราชธานีเป็นลำดับแรกนะคะ
Thank you. The next wreath is laid on behalf of Operation Crown, and it will be laid by Mister Mike Gritt.
ลำดับต่อไปนะคะตัวแทนจากเรียกว่า Operation Crown นะคะตัวแทนก็คือ มิสเตอร์ Mike Bridge นะคะเป็นลำดับถัดไปค่ะ
The next wreath is for the American Legion, laid by Mister Bruce Templeman and his uh, associates.
Thank you so much. สำหรับหน่วยนี้นะคะก็เป็นทหารผ่านศึกของอเมริกานะคะนำโดยคุณบรูซ เทมเพิลแมนนะคะ
Thank you. And now we invite the chairman of the ceremony, Kun Virut Wichaibun, to lay the next wreath.
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านวิรุธวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะให้เกียรติวางพวงมาลานะคะ
To you. In Flanders fields the poppies grow, between the crosses, row on row, that mark our place, and in the sky the larks still bravely singing fly, scarce heard amid the guns below. We are the dead. Short days ago we lived, felt dawn, saw sunset glow, loved and were loved, and now we lie in Flanders fields. Take up your quarrel with the foe. To you from failing hands we throw the torch. Be yours to hold it high. If ye break faith with us who die, we shall not sleep, though poppies grow in Flanders fields.
The poem inspired others to adopt the poppy as a symbol of remembrance, and it's been worn every year since then. The poppies you are wearing today were made by volunteers here in Ubon. The money collected from your generous donations is given to Thai war veterans. Each year, the Thai Veterans Association selects veterans who are in need, and the money collected is given to them.
กรที่ได้กล่าวมานี้นะคะได้เป็นแรงผลักดันให้ผู้คนใช้ดอกป๊อปปี้แทนสัญลักษณ์แห่งการระลึกถึงนะคะแล้วก็นำมาติดที่เสื้อตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะคะซึ่งดอกป๊อปปี้ที่ทุกท่านติดหน้าอกอยู่ในขณะนี้นะคะทางอาสาสมัครของเราเนี่ยค่ะได้ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะซึ่งได้มาจากการบริจาคนะคะที่ท่านบริจาคให้กับองค์กรเกี่ยวกับทหารผ่านศึกต่างๆนะคะในทุกๆที่ในทุกๆปีค่ะสมาคมทหารผ่านศึกก็จะได้จัดสรรปันส่วนเงินบริจาคเพื่อสงเคราะห์ไปยังทหารผ่านศึกนะคะที่จำเป็นนะคะ
In recent years, we've been able to give money to two veterans each year. We hope that as the donations increase, we'll be able to give to more veterans. The money given to them not only helps with their medical and other expenses, but reminds them that they have not been forgotten. Their service is remembered with gratitude.
ค่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะเราสามารถจัดสรรเงินบริจาคให้กับทหารผ่านศึกนะคะได้เพียงปีละสองท่านนะคะแล้วก็เราหวังว่าถ้าหากมีเงินบริจาคเพิ่มขึ้นค่ะเราจะสามารถจัดสรรเงินบริจาคเนี่ยให้กับทหารผ่านศึกได้จำนวนมากขึ้นนะคะแล้วก็เงินบริจาคที่ได้มานั้นค่ะไม่ใช่เพียงแค่ช่วยเหลือในเรื่องการรักษาพยาบาลหรือว่านำไปเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่างๆเท่านั้นค่ะเพียงแต่ว่าเสมือนเป็นการแสดงออกนะคะว่าความเสียสละของทหารผ่านศึกเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ถูกลืมเลือนไปไหนนะคะเรายังคงระลึกถึงเสมอค่ะ
Many people have helped to make this ceremony what it is today.
ค่ะในวันนี้นะคะมีหลายภาคส่วนที่มีส่วนร่วมให้เกิดงานในวันนี้ขึ้นมาค่ะ
มอบพระผู้เสวยสวรรค์ แทนมอบถวายทรงธรรมเถิดลา ดวงใจ มอบเมียขวัญและแม่ เกียรติศักดิ์ รักข้า มอบไว้ แต่ตัว มโน มอบ พระผู้ สถิตอยู่ ยอดสวรรค์ แทนถวายให้ทรงธรรม พระทานเผา เจ้า ชีวา ดวงใจ ให้ขวัญจิต ยอดชีวิต และมารดา เกียรติศักดิ์ รัก ของข้า ชาติชายแท้ แก่ ตนเอง
เป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของชาวอุบลนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปด้วยภาพสวยๆนะครับ ดนตรีจากน้องๆทางนารีนุกูลนะครับซิมโฟนีออเคสตราของนารีนุกูลก็จะร่วมบรรเลงเพลงนะครับให้ทุกท่านร่วมกันร้องเพลงสามัคคีชุมนุมเนี่ยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามัคคีชุมนุมหรืออย่างนี้เพลงภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Auld Lang Syne
Auld Lang Syne ใช่
ครับ Auld Lang Syne นะครับ ร้องเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับส่วนชาวต่างชาติก็จะร้องเป็นภาษาฝรั่ง
ใช่
ถือว่าแตกต่างแต่ว่าเราก็สามารถร้องเพลงด้วยกัน
ร้องด้วยกันได้นะคะ After taking photos.
All acquaintance be forgot and never brought to mind. Should all acquaintance be forgot and day of auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld
ทุกท่านอาจจะ จับมือประสานกันก็ได้นะครับ
lang syne,
จับมือประสานกันเพื่อจะได้ภาพสวยๆ
we take a cup of kindness just for auld lang syne. We two have wandered by the slow and pin a daisies fine. We take a cup of kindness just for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, Waiting us come on kindness just for auld lang syne พวกเรา
เรามาชุมนุม ต่างกลุ่มใจรัก สมัคร สมาน ล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเริงอยู่ ทุกผู้ทุกนา อันความกลมเกลียว อันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี อื่นใด ถ้าประสงค์มี รวมใจภักดีแด่พระจอมสยาม รบลึกดังลึกเยียวยา อยากเย็นเข็นง่ายบ่ได้ บ่ว่า อันความกลมเกลียวนั้นเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ใส่ใด ก็จากเบา คลายที่อันตรายก็จัดพัดขวาง ยามไร เดียวจะบ่จาง เอาเว เว ทีคุณค่า